ของประเทศไทย นะ อายุประมาณ60 ปีหรือมั้ง
ครับประมาณนะครับ <laughs> 2560พอดีหรือ50พอดี500 502
ครูเขายังพามาเบิ่งเลย นะ นิทัศน์ เขาพามาเบิ่งแล้วเขาก็ ส่วนมากเขาเรียนทั้ง architect engineer นำเขาต้องศึกษาเรื่องนี้หลายแม่นบ่ล่ะ
ครับ
พวก thermal environment พวกไอ้การออกแบบ flat slab การออกแบบไอ้ พื้นไร้คานพื้นหยังนี่นะ
ไอ้ที่เป็นเสาเหล็กกลมๆหน่อยๆนะบัดเฮ็ดคอนกรีตเทิงๆนั่น
เออ <coughs> เขาก็จำบ่ได้แล้วมันเป็น50 60 ปีแล้ว
จังว่าอาคารทางเดินแถวอยู่นำแผนกนั่นมันสิเป็นแบบ เสาเหล็กหน่อยๆเด้เสาเหล็ก 4นิ้วนี่แหละครับบัดนี้ทางเทิงก็เทเป็นสแลบ
อ๋อเสาเล็กน้อยๆรับทึ่งๆแม่นบ่
ครับแม่นครับ
<coughs> นั่นล่ะ อาจารย์พัทยุนันทลางเป็นคนออกแบบเบิด นะ บ่สมควรสิไปลือ เอาไว้เป็นหน้าเป็นตาแต่ก่อนเขาลงก่อนนิตยสารของโลกได้นั่น
ดี
เออ
อาจารย์ว่าท่านอยู่เราก็ เรามาเราจบเมืองนอกเลยเนาะมาตอน
จบเมืองนอกแหละจบปริญญาโท
จบเมืองนอกมา
architect เมืองนอก จนหม่อม จำได้แล้วหม่อมราชวงศ์จาตุรีสาร
แม่นแม่นครับ
นะ
เป็นวิศวกร
แมนแล้วคิดแต่เรา เห็นในหมู่มาเล่าฟังว่า แกบ่นชิบหายเลยมันออกแบบมาหวือหวาใจกูคำนวณแบบไหนว่างั้น เพราะว่าพวกนี้ ไปเฮียนเมืองนอกมากนั่นบ่
ครับ
เขาเอาแต่สถาปัตย์ทั้งพวกเช่นรูปไฮเพอร์โบลิกพาราโบลาพวกเบิกไข่มาก อันนี้น่าออกแบบแปลกๆเลยนะ พวกสถาปัตยกรรมแฝงลอยไหลพวก สถาปนิกเอกของโลกเอามาเข้าอยู่บางหมดเอามาศึกษาพวก แฝงลอยไหลกัน จบวิศวะมาปี 4บ่ยอมรับ